เพราะคุณเท้งและคุณช่อไม่เปิดตามองความจริงว่าเมื่อประเทศต้องรวมศึกนอก คนไทยต้องรวมใจกันสามัคคี ปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติ ใครทำอะไรตรงส่วนไหนได้ก็ทำ และใครที่ทำอะไรไม่เป็นก็ควรจะหุบปากอยู่เฉยๆ สงครามทำให้เราเห็นคุณค่าของสันติภาพ แต่สันติภาพนั้นจะต้องไม่แลกมากับผลประโยชน์ของประเทศชาติ วันนี้ดิฉันจะขอยกตัวอย่างจากประวัติศาสตร์ ที่ขุนนางกังฉินและโง่เขลาทำให้ประเทศต้องล่มสลาย ตัวอย่างแรก อาณาจักรโรมัน ช่วงปลายจักรวรรดิโรมัน ขุนนางกังฉินและโง่เขลาส่วนหนึ่ง ตัดสินใจสั่งถอนทหารจากเกาะบริเตน เพื่อเอาทหารมาสู้กับชนเผ่าเยอรมัน ผลที่ตามมาคือสิ้นสุดยุคโรมันในอังกฤษ และเปิดทางสู่ตำนานกษัตริย์อาเธอร์ ผู้รวบรวมประเทศอังกฤษให้เป็นหนึ่งเดียว ตัวอย่างที่สอง ราชวงศ์ซ่งใต้ เมื่อประมาณ เก้าร้อย ปีที่แล้ว มีแม่ทัพผู้เก่งกล้าคนหนึ่งกำลังจะชนะศึกกับชนเผ่าจิน แต่กลับถูกขุนนางกังฉินที่เป็นไส้ศึกสั่งให้ถอนทัพกลับมา โดยอ้างเรื่องการเจรจาสันติภาพ ผลที่ตามมาคือซ่งใต้ไม่เคยได้ดินแดนที่สูญเสียไปกลับมาอีกเลย และต้องเสียแผ่นดินจีนให้กับชาวมองโกลในเวลาต่อมา ตัวอย่างที่สาม เป็นอาณาจักรหนึ่งค่ะ อาณาจักรนี้เคยมั่งคั่งร่ำรวยและมีศิลปวัฒนธรรมเฟื่องฟูมาก อาณาจักรนี้ยังยึดแนวคิดตั้งรับในเมือง และหวังว่าเมื่อถึงฤดูน้ำหลากศัตรูจะล่าถอยไปเอง และนั่นเป็นสาเหตุที่นำไปสู่การแพ้สงครามและการเสียกรุง นั่นคือกรุงศรีอยุธยาของเรา นี่เป็นตัวอย่างว่าขุนนางที่กังฉินและโง่เขลาสามารถทำให้อาณาจักรล่มสลายได้ ลองกลับมาดูปัจจุบันค่ะเราต้องถามตัวเองว่าประวัติศาสตร์กำลังซ้ำรอยเดิม เพราะเรามีขุนนางที่กังฉินและโง่เขลาอยู่หรือไม่ เช่น คุณเท้งคุณช่อพูดว่ากองทัพและรัฐบาลใช้สงครามกับเขมรเพื่อสร้างคะแนนนิยมเป็นแค่เกมการเมือง และเรียกร้องให้เจรจาทันที อย่าให้นานาชาติมองว่าไทยกระหายสงคราม ดิฉันขอถามว่านี่เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ที่ฉลาดและรอบคอบและยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักหรือไม่ เพราะคุณเท้งและคุณช่อไม่เปิดตามองความจริงว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนทั้งสองครั้ง และเป็นฝ่ายที่ละเมิดสัญญาทุกครั้งลองจินตนาการกันเล่นๆดูนะคะ หากวันนี้พรรคประชาชนเป็นรัฐบาลอะไรจะเกิดขึ้น เราอาจจะไม่มีสงครามกับเขมรค่ะ เพราะว่ารัฐบาลกำลังยุ่งอยู่กับการแก้รัฐธรรมนูญอยู่ หรืออาจจะเพราะว่ารัฐบาลต้องการสันติภาพ แต่การที่เรามีสันติภาพนั้นอาจจะเป็นสันติภาพที่แลกมากับการปล่อยให้เขมรลุกรานดินแดนของเราไปเรื่อยๆอยู่หรือไม่จนเราอาจจะต้องสูญเสียแผ่นดินซ้ำรอยกับเขาพระวิหารหรือไม่ ลองจินตนาการดูนะคะว่าในอีก ส องร้อยห้าสิบแปด ปีข้างหน้า ลูกหลานเราชาวไทยจะพูดถึงเราคนรุ่นนี้ว่าอย่างไร พวกเขาจะตำหนิเราแบบเดียวที่เราตำหนิพระเจ้าเอกทัตและขุนนางกรุงศรีที่ทำให้เมืองล่มสลายหรือไม่ เมื่อประเทศต้องรวมศึกนอก คนไทยต้องรวมใจกันสามัคคี ปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติ ใครทำอะไรตรงส่วนไหนได้ก็ทำ และใครที่ทำอะไรไม่เป็นก็ควรจะหุบปากอยู่เฉยๆ สำหรับพรรคไทยภักดีนั้น เราขอทำหน้าที่ในแนวหลัง ด้วยการเปิดโรงครัวเป็นกำลังสนับสนุนทหารแนวหน้า และพี่น้องในแนวชายแดนค่ะ